หลวงพ่อคง ธรรมโชโต วัดบางกะพ้อม จังหวัดสมุทรสงคราม ท่านเป็นพระเถราจารย์ผู้ทรงคุณวิทยาและพุทธาคม เป็นที่เลื่องลือในด่านแคล้วคลาด คงกระพันชาตรี วัตถุมงคลที่ท่านสร้างขึ้นนั้น เปี่ยมไปด้วยพลังฌานและอภิญญาจิต เป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันภัยให้แก่สานุศิษย์และญาติโยม 1. วัตถุมงคลและอิทธิฤทธิ์อันน่าสะพรึงกลัว หลวงพ่อคงสร้างวัตถุมงคลขึ้นด้วยเจตนาบริสุทธิ์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ เป็นเครื่องปกป้องคุ้มครองผู้ที่ประพฤติดี แต่ด้วยอานุภาพความเข้มขลังที่ประจุลงไป ทำให้ลูกศิษย์บางคนที่มีพื้นนิสัยไปในทางทุจริตนำไปใช้ในทางที่ผิด โจรผู้เป็นศิษย์ ศิษย์ของหลวงพ่อคงหลายคนกลายไปเป็นเสือปล้นและโจรผู้ร้าย อาละวาดสร้างความเดือดร้อนในแถบแม่น้ำแม่กลอง เนื่องจากมีความเชื่อมั่นในความศักดิ์สิทธิ์ของวัตถุมงคลที่ได้รับจากท่าน ปาฏิหาริย์เหนืออาวุธ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนำกำลังเข้าปราบปรามและล้อมยิง โจรเหล่านี้มักจะปักหลักสู้แทนที่จะหนีหัวซุกหัวซุน เพราะเชื่อว่าลูกปืนไม่สามารถทะลุข้ามธงหรือวัตถุมงคลของหลวงพ่อคงได้ ซึ่งปรากฏว่าจริงตามความเชื่อของพวกเขา ทำให้การปราบปรามเป็นไปได้ยากลำบาก 2. บทสนทนาระหว่างเกจิกับมือปราบ ในครั้งหนึ่ง นายตำรวจมือปราบชื่อดังในสมัยนั้นได้แก่ ร้อยตำรวจเอกหลวงกล้ากลางสมร และร้อยตำรวจโทขุนนรินทร์สรศักดิ์ได้มีโอกาสเข้ากราบหลวงพ่อคง และกราบเรียนทำนองต่อว่าท่านไกลๆว่า หลวงพ่อครับ เวลาหลวงพ่อจะมอบของให้ใครทำไมไม่ดูให้ดีซะก่อน ให้พวกเสือพวกโจรไปได้ มันทำให้ยากต่อการปราบปราม เพราะเวลาไปปราบ โจรพวกที่มีธงของหลวงพ่อยิงปืนเท่าไหร่เท่าไหร่ ลูกปืนก็ไม่ข้ามธง หลวงพ่อคงตอบด้วยความเป็นเหตุเป็นผลว่า ก็เวลามาหาฉันก็เป็นคนดีนี่ เมาก็ยังไม่ได้เป็นเสือเป็นสางนี่ ฉันจะไปรู้ได้ยังไง 3. จุดจบตามกฎแห่งกรรม แม้ว่าวัตถุมงคลจะศักดิ์สิทธิ์เพียงใด แต่หลวงพ่อคงก็ชี้ให้เห็นถึงอำนาจที่อยู่เหนือกฎแห่งคงกระพัน นั่นคือ กฎแห่งกรรม ความเสื่อมของอาคม ท่านอธิบายว่า โจรผู้ร้ายที่ได้ของดีไปนั้น หากยังไม่ถอนตัวจากการทำชั่ว ไม่นานหากไม่ติดคุกก็จะถูกตำรวจยิงตายหมด กรรมชั่วตัดรอน เมื่อผลแห่งกรรมชั่วเข้ามาตัดรอน กรรมดีที่คุ้มครองอยู่ คุณวิเศษแห่งความขลังก็จะเสื่อมลง ความคงกระพันชาตรีก็จะอันตรธานหายไป หนังที่เคยเหนียวก็จะกลายเป็นเปื่อยยุ่ย เมื่อเจอคมกระสุนเมื่อไหร่ก็จะถึงจุดจบเมื่อนั้น เรื่องราวของหลวงพ่อคงธรรมโชโต จึงเป็นที่ประจักษ์ว่าแม้แต่สุดยอดวิชาคงกระพันชาตรีก็ไม่สามารถอยู่เหนือกฎแห่งกรรมได้ หากผู้ถือครองนำไปใช้ในทางที่ผิด อานุภาพคุ้มครองก็จะหมดสิ้นไปในที่สุด